สวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พามาดู รถฉีดยานะครับ แบบนี้บ้าง หัวฉีดตัน <laughs> เป็นเก่านอกนะครับ แอล ยี่สี่ศูนย์สอง ดี ที ขีด เอ็ม นะครับผม ตัวนี้ เป็นเพลาเดียวนะครับ โอ้ยา หัวฉีดตันนะครับ เดี๋ยวแก้ไขสักครู่
โอ้เอิร์ธเอากุญแจมา
ล้อหลังนี่น่าจะประมาณ โอ้สองเมตรแปดสิบได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมลงไปในบิ่งนาแล้วก็ยื่นมือมาเนี่ยไม่สุดนะ รถสูงกว่านะครับ ตัวนี้ เห็นเจ้าของรถบอกว่า จ้างจ้างก็ต่อมาอยู่ที่ อ่าแปดหมื่นนะครับผมแปดหมื่นกว่าบาทนะครับ ทั้งล้อทั้งถังทั้งชุดอุปกรณ์ฉีดนะครับ แต่ว่าตัวรถนั้นซื้อเก่านอกมาห้าหมื่นนะครับ ก็ไม่ไม่ถึง ไม่ถึงแสนห้านะครับ หรือว่าน่าจะประมาณแสนห้านะครับ ไม่รวมสาลี่นะ ถังน้ำนี้ น่าจะถังละประมาณ สี่ร้อยนะครับผม กะด้วยสายตานะ ผมไม่ได้ถามเจ้าของรถนะครับ ให้ดูเอา ให้ดูเอานะครับ เดี๋ยวมีการดราม่าอีก ก็มี อ่ายี่ห้อหนึ่งที่ผมพาไปดูสีฟ้าก็ดราม่าไปแล้วเนาะว่าเกิดยังไงล่ะ ไม่เข้าท่านะครับ ว่ามันราคาสูงบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนชอบส่วนบุคคล แล้วก็จะมีโดรนอ่า บางคนก็บอกว่าโดรนดีกว่า แต่ว่าโดรนผมไปถ่ายโดรนก็ดราม่าอีก แล้วก็บอกว่าโดรน บอกว่าโดรนอ่ายาลงน้อยนะครับ ตามนั้นแหละ แล้วก็ล้อแท็กอ่าผมพาไปถ่ายล้อแท็กก็ดราม่าอีกก็บอกว่าเหยียบข้าวนะครับผมอืมเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ให้ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทาง YouTube ก็ตัดสินใจเอาเองนะครับผม ผมไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะไปให้จี้ให้คนนั้นไปซื้อได้นะครับ นี่แหละ ทุกอย่างมันก็ต้องต้องย่อมมีดีมีเสียไปนะครับ แต่แบบนี้ก็ได้ล้อโย่งอ่า แล้วก็ได้ฉีดยาข้างหลังแล้วเนาะ แต่ว่าแบบนี้ผมก็ว่าไม่น่าจะจมนะ เพราะว่าล้อค่อนข้างสูงนะครับ ขอดูว่าแบบนี้เขาเขาจะว่ายังไงอีก <laughs> จะดราม่ามาว่ายังไงนะครับ อู่ต่ออยู่ที่พิษณุโลกนะครับ นี่แหละน่าจะข้างหลังนี่แหละนะ อ่ะนี่นะชื่อนะครับพญาอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมองไม่ไม่ค่อยชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาอีกสักรอบก่อน จะได้เป็นแนวทางนะครับ เผื่อเพื่อนๆกำลังมองหาอยู่ ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอาโดรนจะเอารถแท็ก หรือจะเอาเป็นแบบพวกเอออนหรือว่าจะสร้างขึ้นเองนะครับ มันก็ มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับผม ตัวนี้ปีกน่าจะประมาณ เท่าไหร่นอเนี่ยไม่ไม่ค่อยกว้างมากนะครับ น่าจะประมาณสิบสองเมตรนะครับ ฉีดยาคุมนะครับ เขาเรียกว่าคุมแห้งนะครับ ป๊อปนี่ข้ามคันนาเลย คันนาข้ามสบายนะครับ นี่สับเกียร์สองด้วย <laughs> เวลาเลี้ยวก็ไม่ติดนะครับผมไม่ติดตัวรถนะ โอ้แต่ว่า <laughs> ล้อสูงมากนะครับ นี่ ยื่นมือไปไม่สุดนะครับ สองเมตรแปดสิบเหมือนที่พี่เขาว่านะครับ แต่ว่าข้างหน้านี้น่าจะประมาณร้อย หกสิบนะครับ ปีกกว้างเท่าไหร่พี่ สิบสองเมตรเนี่ย
ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงนะประมาณสิบ
เก้าเก้าเมตรกว่าๆประมาณสิบเมตรอ่ะ
อ๋อเก้าเมตรกว่าๆ อ๋อประมาณสิบเมตร
ออกด้วย
สไลด์ออกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้สุดแค่นี้แล้วใช่ไหม
อ่า
อ๋อเวลาก็พับเก็บ
อ่า
อ่าเดี๋ยว
ถ้าถ้ากว้างกว่านี้เวลามันมัน มันโหลมมันตะแคงอ่ะ
อ๋อครับเอออ๋อใช่ใช่เวลามันจมฝั่งหนึ่งก็ครับ
จะทิ่มแถบนี้ แค่นี้ก็พอละนี่ก็
อืมใช่
เวลามันตะแคงมันจะ
ครับ เวลามันจมไปข้างหนึ่งอาจจะใช้งานยากนะครับ รับจ้างฉีดไร่เท่าไหร่พี่ ไร่เท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ไปครับไม่มีเวลาเพราะ
แต่ยังได้ฉีดของตัวเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่เอามา เออมันงานมันเยอะเราก็
อ๋อครับแล้วแล้วเขาที่เขารับจ้างกันแถวนี้ไร่เท่าไหร่
หกสิบ
หกสิบบาทอ๋อประมาณหกสิบนะ
มันก็เลยต่อมาใช้เอง
อ๋ออ๋อครับ หกสิบบาทนะครับ
ถ้าถ้าถ้าใช้ของเรานะเวลาไปรับจ้างบางคนเขาก็เหยียบมั่งอะไรมั่ง
อ๋อครับครับ <laughs> อ่านี่นะอู
ต่อใช้เองก็ดี
ครับ อู่พญานาคการช่าง โอ้ตามนี้นะครับผมเบอร์โทรนะ จะได้ไม่ต้อง ถามผมนะครับมีเบอร์โทรอยู่ในคลิปแล้วนะ พญานาคการช่างศูนย์แปดเก้าเจ็ด ศูนย์สามหนึ่งเก้าแปดสามนะครับ คนคนไปต่อเยอะนะครับพี่เขาบอกมาว่าแบบนั้นนะ ต่อมาเท่าไหร่นะพี่กี่หมื่นนะ
แปดหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วก็ถังเลทอีกหมื่นหก
ถังเลสนี่สองใบหมื่นหก
ครับ
อ๋อ
แล้วแล้วแต่เราจะหาซื้อรถอย่างเงี้ยได้ถูกได้แพง
ถัง อ๋อครับ
แต่ถ้า
อันนี้พี่ซื้อมากี่หมื่นในรถเนี่ย
ห้าหมื่นห้า
ซื้อมาห้าหมื่นห้าอัพ
แต่ถ้าถ้าหารถสภาพดีๆดี
ครับเบ็ดเบ็ดเสร็จคันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ดีกว่า ประมาณแสนแสนสี่แสนสี่
แสนสี่อ๋อ ก็ถือว่าโอเคแล้วแสนสี่ครับ
อยู่ที่เราซื้อรถนี่อันนี้เขาต่อตายตัวเขาเจ็ดหมื่น
ครับ
ฉีดได้เลยถังเลทอีก
อ๋อ อ๋อครับ
ถ้าเราถังถังยางธรรมดาถูก
ครับ ถังเลสนี่กี่กี่ลิตรเนี่ยถังละ
ถังละสามร้อยลิตร
สามร้อยอ๋อครับ สองถังเลยเหรอ
สองถังหกร้อยลิตร
หกร้อยลิตรโอ้หกร้อยลิตรก็ได้หลายไร่เนี่ย
สิบ ถ้านาอันยาวๆสองถังนี่ประมาณสิบห้าไร่
อ๋อโอ้สิบห้าไร่ได้เลย
ห้าไร่
ครับ ไปเดี๋ยวพี่เขาไปเก็บรถ ขึ้นลำบากนิดนึง <laughs> เพราะรถสูงนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นซารี่นะครับผม เวลาแหมรอนะครับ รออีกแล้วเจออะไรก็รอหมดแล้วผมเนี่ย <laughs> เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ พญานาคการช่าง โอ้คิวยาวนะครับ ล้อหน้าล้อหลังก็ตรงกันอยู่นะ จะขับขึ้นซารี่คันนี้นะครับผม ไปดูด้วยกันนะว่าตอนขึ้นสลี หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ น้ำหนักตัวนี้ก็น่าจะประมาณ ประมาณตัน ตันห้าหรือตันแปดน่าจะได้นะครับผม ถ้ารวมยานี่ด้วยสองตันกว่านะ ได้แน่นอนนะครับ เออตอนขึ้นนี่ผมว่าน่าจะถอยหลังนะนี่ เนาะดูจาก ลักษณะแล้ว ไม่มีบันไดนะครับ อ่ะถอยหลังจริงๆด้วยนะครับ จะรอยหรือเปล่าเนี่ยสาลี่คันเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่ารถไถคันเบอร์เริ่มเลยนะ ครับโอเค โอ้ โอ้ยแล้ว <laughs> ลอยแน่ โอ้โห อ๋อ รถสาลี่ให้ตัวตรงนี้ได้นะครับ นี่นะ หมายถึงว่าประมาณว่าดำได้นะครับ ทีแรกผมก็ตกใจอยู่แล้วรถสาลี่มันจะไปลอยเหรอวะ นี่นะมีโชค มีโชคตรงนี้นะครับ ติดนิดนึง ติดล้อนิดนึงนะครับ โอ้ แวบอ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับ ขึ้นไม่ยากนะครับ แล้วก็จะล็อกไว้นะครับน่าจะล็อกตัวนี้ไว้นะ ตัวนี้นะครับกัน กันมันดำนะครับ แม่คันอย่างใหญ่นะครับ <laughs> ซาลี่คันนิดเดียวทุกตั๊กแตนคันเบอเริ่มนะครับ อ๋อแล้วก็จะมัดโซ่ไว้นะครับ กันพลาดกันพลาด เผื่อเวลามันเอียงเนาะรถมันเอียงนะครับ ค่ะล็อกเอาไว้นะครับผม กันมัน กันมันดำออกเองนะครับประมาณนั้นแหละ โอ้พอดีเลยนะเนี่ย ไปเรียบร้อย โอเคครับเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ